จะใช้ Excel ให้ดึงแยกตัวเลขและตัวอักษรจากรหัสสินค้าด้วย trick และสูตรง่ายๆ แบบนี้ครับ ตัวอย่างมีรหัสสินค้าแล้วอยากดึงแยกเฉพาะข้อความและตัวอักษรเพื่อนำไปวิเคราะห์ ถ้ารูปแบบรหัสสินค้าเป็น pattern แบบง่ายๆเหมือนกันหมด เหมือนในตัวอย่างที่มี 3 ตัวอักษรคั่นด้วยเครื่องหมายขีด และเป็นตัวเลข เราก็จะเขียนสูตรง่ายๆ เป็นเท่ากับ Left เป็นการตัดเอาข้อความจากเซลล์ที่เราเลือกนับมาจากด้านซ้ายสุด แล้วเลือกเฉพาะตัวอักษร 3 ตัวแรก ถัดมาที่เป็นตัวเลขจะเท่ากับคำสั่ง Right ตัดเอาข้อความจากเซลล์นับมาจากด้านขวาสุด แล้วเลือกเอา 5 ตัวอักษรแรก แต่ทีนี้ถ้าเกิดไปเจอรหัสสินค้าที่มีรูปแบบไม่ตายตัว ทั้งตัวอักษรและตัวเลขแต่ละรายการไม่เท่ากัน สูตรสั้นๆ แบบนี้ก็จะยังใช้ไม่ได้นะครับ วิธีแก้เราจะใช้คำสั่ง Find เข้ามาช่วย เพื่อหาตำแหน่งของเครื่องหมายขีดว่าอยู่ในตำแหน่งใด แล้วลบออกหนึ่งหลักก็คือตัวมันเอง ก็จะได้เฉพาะข้อความที่ถูกต้องตามต้องการครับ ถัดมาหมายเลขสินค้าลักษณะจะคล้ายกันครับ ใช้คำสั่ง Find หาตำแหน่งขีด แต่จะเพิ่มคำสั่ง len เข้ามาเพิ่ม เพื่อคำนวณหาความยาวที่เหลือหลังเครื่องหมายขีด แล้วให้คำสั่ง Right ดึงค่าตัวเลขออกมา เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ